ได้แล้วพ่อ
อะไรกัน
โอ้ไหนโอ้นี่ไง
<laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแกะปลาส้มกัน ตัดฟืนอยู่ นี่เวลาเราจะก่อไฟมันจะง่ายนะพ่อเนาะ
ง่ายหน่อยถ้ามันใหญ่มันมันติดนะ
ถ้าใหญ่เงี้ยกลมๆติดยากที่ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ก่อไฟไม่ค่อยติดโอเควันนี้เราก็จะแกะปลาส้ม
เดี๋ยวมาชม
เหลือหนึ่งกระบอกนะครับแล้ววันนี้เราจะทำอะไรนะพ่อ
วันนี้
ครับปลาส้มอะไร
ปลาโคนะ
คั่ว
อืมคั่ว
คั่วปลาส้ม
อืมคั่วปลาส้ม
งั้นก็วันนี้ได้เมนูแล้วครับผมรอบนี้เราทำส้มปลาซิวเราเอาไปทำสองเมนูนะครับถ้าอยากรู้ว่าทำส้มปลาซิวทำยังไงก็ไปดูได้คลิปเก่านะครับผมมาครับคุณผู้ชมแกะดูกันครับอันนี้เป็นกระบอกที่สองกระบอกนี้ก็ใช้เวลาสามคืนสามคืนสี่วัน วันนี้เราจะ เทดูนะพ่อเนาะ
อืมให้รู้ก่อนสิ
แต่เมื่อวานเนี่ยเราไปนำกระบอกเนี่ยไปเผาเลยนะครับใครยังไม่ดูก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับผม ดันดันดัน
โอ้หลายจานนู่นนี่
นี่ครับนี่ข้างในก็มีอีกชั้นหนึ่ง
นี่อีกสั้นหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวพ่อดูหน่อยมองไม่เห็น
นี่
อืม อืม
อืมอะไร
เดี๋ยวมีมีอีกชั้นหนึ่งพ่อ
อีกสั้นหนึ่งกะ
ครับ
โอ้ มีน้ำมีน้ำเลย
น้ำ
นี่ โอ้ส้มละ
ส้มเหรอ
ส้มละส้มกินส้มส้มพอละกินส้มนะครับ
เนี่ย อืม
อืม
เฮ้ยผมว่าหอมเหมือนของเมื่อวานเลยแต่ว่านี่มีกลิ่นส้มหน่อย
หอมกะ อืมกินส้มแต่ว่ามันก็ส้มนะ
อืมมันจะมีกลิ่นความเปรี้ยวของมันเลยนะ
อืม นี่เปรี้ยวแล้วเนอะ
กลิ่นเมื่อวานกับวันนี้ต่างกันนะครับผมเทดู
เอาเนี่ยนี่นำหมดนะ
น้ำน้ำ
โอ้ โหเนียกเลยต้องผ่านะให้นะผ่าเลย
อืมแน่น ผาละ ตอนเราใส่อะเรากระแทกไง
อืม
โหอะ อืม
โอ้
โอ้ย อืม
โห
น้ำ
มันเฉลียนหมดละ
เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วพ่อ
อะไรกัน
โอ้ไหน โอ้นี่ไง
<laughs>
อืม
เลือดเลย
หอมมาก
นะ
หอมกลิ่นส้มอ่ะอืม
โอ้โหส้มนี่ขนาดวันนี้
ส้มปลาซิวในกระบอกครับผม
เออเหมาะดินเนอร์อีกคนนี้
อืมนี่เป็นเส้นเลย
โอ้มันแข็งเฟือก
อืมแน่นไงพ่อโอ้โห
อืม
เรียบร้อยนะครับนี่ส้มปลาซิวของเรานะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้หอมมากเครื่องมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อย
เครื่องประกอบนะครับคือครับชะโลดหอมแขกนะครับหอมขาวแล้วก็พริกข้าวมิ้นนะครับน้ำมันรวนหอมผักป้อมนะครับนี่
แล้วก็นี
มัน่นี่โค่นะครับเนี่ยโค่โค่เอา
คั่วครับผม มาเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันครับมาเริ่มกันที่หอมแขกนะครับ หัวเดียวพอแล้วพ่อ
อืมพอละโหนี่
หัวใหญ่เนาะ
อืมไม่ใหญ่หรอกโหนี่ กระทะลงเตาแล้วครับผม ใส่น้ำมันลงไปแล้วครับผม นั่นละนี่ดูนี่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 ตัววัดตัวนี้เนอะ
ตัววัดน้ำมันร้อน
ตัววัดน้ำมันตัวนี้ นี่ครับเจียวกระเทียมก่อนนะครับ
เวลาเราเจียวกระเทียมอย่างเงี้ยนะครับน้ำมันมันจะหอม
กลิ่นมันหอมขึ้นมาแล้วครับตามหอมเขียวลงไปแล้วครับ
พริกด้วยเหรอพ่อ
พริกพริกเลย ต่อไปข้าวมิ้นนะครับ
เกลือชูรสเหรอพ่อ
เกลือชูรสดีก็ใช่
อ๋อ
พอก็ผัดหอมแขกก่อนเลยถ้าหอมแขกสุกแล้วก็แกวปลาเขาใส่ลงไป
แค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย
หอมแล้ว ใส่ปลาส้มลงไปนะครับ
อืมใส่หมดเลยครับปึ๊บว้าว อะไรพ่อ
เกลือนะครับเกลือ
เกลือเนาะ
ชูรสนิดหน่อยชูรส
ชูรสนะครับ
อืม โอ้โหเขาจะเยอะขนาดนี้เลย
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปค้นมันกันผมได้ละ
คนเนาะ กลับด้านมัน
ทำได้นะ นี่
อืม ว้าว
กินนะเชียวๆเลยวะ
อันนี้น้ำแห้งก็ได้แล้วมั้งพ่อเนาะ
น้ำเงี้ยวก็ได้ละ
อันนี้ผ่านไปห้านาทีครับผม
ได้ละ
โอ้น้ำแห้งแล้วครับ
อืมได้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 เรียบร้อยครับนี่ส่วนหอมผักป้อมนะครับ
อืมปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี โอ้ย
กินมันสุดยอดแล้ว
หอมมากเลยคุณผู้ชม คั่วปลาส้มครับ
โคปลาส้มนี่ครับได้แล้วครับผม
เรียบร้อย เทใส่จานครับโอ้ยกลิ่นหอมมาก
โอ้โห คั่วเนี่ยปลอดภัยดีเนาะ
กินคั่วแหละปลอดภัยเพราะ กินสุกๆโอ้โหดูควันมันดิไอพวยพุ่ง
ลองจิ้มนะครับโคปลาส้มนะครับนี่วันนี้นี่ครับผมลองจิ้มด้วยกันนะครับช้อนนี้กัน
อืมมีช้อนเลยพ่อ
อีกอะเตรียมใจดี
อื ม โอ้ย
นี่นะครับลองจิ้มนะครับ โคปลาส้มนะครับ
อืม
อีกอะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกอะอีกอะหม้อขนาดโอ้โห ชมมูรีมูรีจับมูรีมาชมเตี้ยเนอะ
อืม
หมออร่อยฮะมันมันเลยเนอะ
ก้างมันเป็นไงพ่อแข็งไหม
เหมือนมีกลาง
มันมี
อืม
<laughs> มันนุ่มอ่ะ
นุ่มหมดอ่ะ
อืม โอ้ย
อืม อืมอืม เจ๋งนะครับ มาครับคุณผู้ชม กินด้วยกันนะครับ อืมเหมาะ
นี่กับข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่สุดยอดครับอืม
ทอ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 
โอ้ย
ส้มมูริมูริ มันด้วย
เมื่อวานกับวันนี้ในส้มกว่ากัน
นี่ผมหน่อย
ในส้มหน่อยเนาะนี่นานหน่อย
อืมแต่ว่าจางมันจางส้มมัน
<laughs>
อืม ถ้าเขาคมมันหอมอย่างนี้นะ
ครับ
อืมอืม เหมาะ เหมาะกับเจ๊
พริกสด อืม
อืม
กินกับข้าวเหนียวเนี่ยเข้ากันมาก
ครับผม
โอ้ยมีพริกด้วยนะพ่อนะ
เอาเลย นี่นะครับ
อือ
อืม
เฮ้ยน้ำลายไหล น้ำลายออกออกอะ
เขาแอบไปทำยังเขาโค้ไปทำยังโค้ในหอมหอมมันเหมือนกันกลิ่นมันอ่ะอืม
ลามอ่ะลามก็อีกอย่างเนาะ
ลามนี่มันมีกลิ่นกระบอก อืม แม่เหมาะ อืม
นี่มันจะเห็นกลางๆเลย
อืม
กินได้หมดเลยนะ
ได้หมดแล้ว
มันจะก้างมันจะมันๆอยู่
มันแข็งเนาะข้างมาแข็ง
พริก โอ้ย
เหมาะ ไม่เคยกินดูนะ กลิ่นมันเหมาะเลย
ไหนๆโชว์คุณผู้ชมหน่อยพ่อ
อืม
ปึ๊บโอ้ย
อืม อืม
ถ้าใครชอบกินปลาส้มนี่จะรู้นะครับว่า
น่ะน่ะ
มันเข้ามากกับกระเทียมเนี่ย
โอ้
การพริกการพริก จ้วงเลย
อืม เหมาะ
อ่ะไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวนั่งกินกับพ่อหน่อยอ่ะอีกคำหนึ่งพ่ออีกคำหนึ่ง
มาเลย เหมาะที่ไหน
โอ้ย
โอ้ หลายกำละ รูหลวดนั่นไปกินนักอ่ะ เพชรกำนักกำนักเนี่ยอืม
มาครับคุณผู้ชมไม่ไหวละ อืม
อืม
นี่
เหมาะ
มาครับมาครับกลิ่นหอมมาก กินด้วยกันครับผม
โอ้โหเหมาะเหมาะ
ขอชิมหน่อยอร่อยใช่ไหมพ่อ
อะไรกัน อืม
มันกลิ่นมันแตกต่างจากที่เราลามนะ
อืม
นี่มันจะมีกลิ่นคั่ว
คั่ว
นี่ หอมมาก อืม อืม กระเทียมกรึบเนาะ
อืมอืม อืม
อืมดู
อืม
อืม
มันเข้ากันนะข้าวเหนียวนะ
ข้าว
เดี๋ยวไปเขาโคมันเหมือนครับตูมันแค่นั่นนั่นเลี่ยหน่อย
ครับ
อืมตอนเท่าหลามมันเป็นยัง
ลามมันไม่คนไง
อืม
ก้ามมันเคี้ยวได้เลยคุณผู้ชม
ได้หมด
อืม อร่อย มันจะเปรี้ยวๆหอม
อืม
ๆก้างมันเคี้ยวไปก็จะมันๆ
อืมเนาะ มันรักอยู่เนาะ
อืม อืม
โอ้
อร่อยมากเดี๋ยวผมไม่ค่อยกล้ากินปลาส้มเยอะครับ กี่คำแล้วไม่รู้น่ะอีกสักคำสองคำก็พอละ อืม เว้ย เราผัดหอมไงมันจะออกหวานๆหน่อย
อืม อืม
อืม เดี๋ยว
มันครึ่งรู้วันน่ะ
มันผัดแล้วมัน
อืม
มันเละเนาะมันแน่นใส่กันอ่ะ
เนี่ยนะ อ่าเนาะ
อร่อย สะใจ
พอกินอร่อยแล้วมันตึกนะตึกต้องเนาะ นี่นะครับอร่อยมาก อืม อ๋อ
นี่นะอืมวะ อืมปิดท้ายแล้วเนาะ
ใช่
เก็บไว้ไม่ทิ้งครับเสียดาย
อืมเพิ่งเพิ่ง
อร่อยมาก
ยังครับต้องใช้โชว์อาหารนะเนี่ยนะมีแล้วอันนี้
ปิดท้ายครับผม อืม
หมดเต็นนะ อืม
นะครับ อืม สะใจ
อืม ปิดท้ายนะครับ อืม
อืม ตัดด้วยกระเทียม สุดยอดอันนี้อร่อยจริงๆกินหมดก็ได้นะเนี่ยสำหรับผมนะแต่ผมไม่ค่อยกล้ากินเยอะครับมันเป็นของดองถือว่าอร่อยทั้งสองเมนูนะ
อร่อยด้วยนะ อร่อยกัน
รสชาติมันแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะที่เรานำไปหลามกับเอามาคั่วเงี้ยกลิ่นมันจะออกคนละอย่างกันแต่ความอร่อยผมว่าอร่อยเหมือนกันนะ
อืมนั่น อะไรอย่าง
อันนี้อาจจะอร่อยกว่ามันหอมที่ผัดอ่ะ
อืม มันมีกลิ่นตีข้าวคั่ว
อืมวันนี้อิ่มแล้วพ่อเนาะ
อิ่มแล้ว
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้ครับนี่โคปลาส้ม
อร่อยมาก
ชุดครัวป่าไผ่นะครับ
หอมมัน